สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นำคุณผู้ชมลงพื้นที่มาที่ตำบลปากน้ำแหลมสิงห์นะคะ จังหวัดจันทบุรีค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะได้มีการทำกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับผู้ร่วมรายการของเรานะคะ ซึ่งยืนอยู่ข้างๆเจี๊ยบแล้วนะคะ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลปากน้ำแหลมสิงห์ค่ะ ท่านนายกวีระสุขจิตค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ก็ได้มาเห็นการทำงานของทางเทศบาลตำบลปากน้ำแหลมสิงห์โอ้ขมักเขม้นเข้มแข็งเลยทีเดียว
ครับ
นะคะ มีอะไรขึ้นคะวันนี้เราทำอะไรกันขึ้นมากิจกรรมนี้ค่ะในวันนี้ค่ะ
อ๋อครับวันนี้เราได้มีการขอความร่วมมือนะครับจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะครับโดยเทศบาลเมืองแล้วก็เทศบาลตำบลหนองบัวนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ในการที่จะทำโครงการเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมบริเวณชายหาดแหลมสิงห์
บูรณาการงานร่วมกันเลยนะคะ
ครับบูรณาการงานร่วมกันครับ
หลายเทศบาลด้วยกันค่ะค่ะ
เป็นโครงการ เราจะใช้คำว่า Big Cleaning Day ก็คงไม่น่าเกลียดนะครับเพราะว่าเราสนธิกำลังกันหลายภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอแหลมสิงห์เทศบาลตำบลปากน้ำ
ค่ะ ค่ะ เออด้วย ค่ะ
แล้วก็เทศบาลนอกพื้นที่คือเทศบาลเมืองแหละและเทศบาลหนองบัวนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะ ระดมกำลังกันนะครับในการ ล้างท่อระบายน้ำนะครับบริเวณหน้าร้านค้าชายหาดแหลมสิงห์ซึ่งต้องยอมรับว่าท่อระบายน้ำบริเวณชายหาดแหลมสิงห์เนี่ย
อืม
ค่อนข้างที่จะเป็นจุดอ่อนของชายหาดแหลมสิงห์นะครับ
อืม
เนื่องจากน้ำระบายไม่ทัน
ค่ะ
และก็น้ำตกค้างอยู่ในท่อนะครับเป็นเวลานานนะครับก็จึงมีความจำเป็นที่จะต้อง
ค่ะ
ทำความสะอาดนะครับท่อให้สะอาดไม่ให้มีกลิ่นเพื่อที่จะ
ค่ะ
ลดเสี่ยงในเรื่องของภาวะต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดกลิ่นเน่าเหม็นฟุ้งเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวครับ
ค่ะก็เป็นการควบคุมสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าบริเวณชายหาดแหลมสิงห์แห่งนี้อย่างที่เห็นค่ะอย่างที่คนเคยมานะคะท่านนายกคะก็จะมีร้านอาหารต่างๆมากมายให้เราได้เลือกนะคะนั่งรับประทานกันนะคะซึ่งชาวบ้านนี่เขาจะต้องมีส่วนร่วมไหมคะในเรื่องของการที่เราจะต้องมาช่วยกัน
ครับ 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 ครับ
Big Cleaning Day อะค่ะ
ครับ ครับก็จริงๆแล้วภาคประชาชนก็มีส่วนร่วมตรงนี้โดยเฉพาะ
ค่ะ
ชมรมผู้ประกอบการนะครับร้านอาหารแหลมสิงห์เราขอความอนุเคราะห์
ค่ะ ค่ะ
ตราบใดที่ร้านค้าเราไม่สะอาดตราบใดที่ชายหาดเราไม่สะอาดเราไม่ต้องไปหวังพึ่ง หน่วยงานอื่นเลยเราต้องพึ่งตัวเองก่อนนะครับถ้าเกิดตัวเองเรามีส่วนร่วมแล้วเนี่ยผมมองว่าอะไรที่เป็นสิ่งแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติที่ประชาชนจะใช้ประโยชน์ร่วมกันเนี่ยผมมองว่า
ค่ะ
จะเกิดขึ้นไปไปในทิศทางที่ดีนะครับ โดยเฉพาะเทศบาลตำบลปากน้ำแหลมสิงห์เนี่ย ได้จัดเจ้าหน้าที่นะครับในการที่จะดูแล บริเวณชายหาดแหลมสิงห์ของเราให้สะอาดหาดทรายที่ไม่เคยสวยในอดีตนะครับณปัจจุบันนี้ผมผมจะเน้นนะครับเน้นเรื่องของปัญหาขยะต้องไม่มีนะครับต้องไม่มีให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของจังหวัดจันทบุรีของเราครับในเรื่องของความสะอาดในเรื่องของการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงามนะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะทุกที่นะคะก็จะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ท่านนายกวีระเองท่านก็ได้ปรับปรุงมาอย่างต่อเนื่องอย่างที่ท่านเคยทำที่บริเวณชายหาดตรงนี้เราก็ได้มีการจัดการจัดระเบียบตรงนี้
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีการขับเคลื่อนไปแบบไหนอีกไหมคะทางด้านของชายหาด
ผมผมต่อยอดนะฮะต่อยอดในเรื่องของการปรับปรุงภูมิทัศน์เนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องยอมรับว่า อำเภอแหลมสิงห์ของเราเนี่ยชายหาดแหลมสิงห์ของเราเนี่ยเป็น เราเราไม่สามารถปฏิเสธได้นะครับว่าเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวเพราะเรามีชายหาดเรามีโบราณสถานไม่ว่าจะเป็นตึกแดงคุกกี้ไก่
ใช่ค่ะ ค่ะ
เรามีหาดทรายที่เป็นหาดทรายสาธารณะที่สวยงามนะสวยงามมีร้านค้าวิถีชีวิตประมงชายฝั่งเพื่อรองรับถ้าเกิดเราไม่บูรณาการตรงนี้เรื่องของความสะอาดเนี่ยผมมองว่านักท่องเที่ยวไม่สามารถที่จะ มาชื่นชมกับความสวยงามตรงนั้นได้นะครับในส่วนของเทศบาลตำบลปากน้ำแหลมสิงห์เนี่ยจึงมีนโยบายหลักๆเลย
ค่ะ
นะหลักๆเลยในเรื่องของการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม ทุกด้านทุกประตูนะครับที่ที่เข้าสู่ตำบลปากน้ำแหลมสิงห์ต้องสวยงามคือนโยบายของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักกิโลเมตรที่แปดต่อเนื่องกับองค์การบริหารส่วนตำบลก่อเปิดเราก็จะปรับปรุงให้สวยงาม ต่อเนื่องกับองค์การบริหารส่วนตำบลบางสะเก้าเราก็ปรับปรุงให้สวยงามต่อเนื่องกับองค์การบริหารส่วนตำบลบางกระชายเราก็ปรับปรุงให้สวยงามเป็นประตูเข้าสู่บ้านของเราสามประตูนะครับประตูที่หนึ่งประตูที่สองประตูที่สามสวยงามหมดนะครับเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวนะครับทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับที่มาเยือนชายหาดแหลมสิงห์ของเราครับ
อืม ค่ะ ค่ะเพราะทุกๆจุดที่ทางเทศบาลนะคะได้ร่วมมือกันนะคะร่วมกันทำความสะอาด
ครับ ครับ
ในการปรับภูมิทัศน์หรือการทำ Big Cleaning Day นะคะจากหลากหลายหน่วยงานแล้วก็ก็จะมีจุดที่จะให้นักท่องเที่ยวนะคะได้สัมผัสบรรยากาศที่แท้จริงในเรื่องของการมาถ่ายภาพมุมสวยๆงามแล้วก็ชายหาดที่สะอาดด้วยนะคะแต่มามาพูดถึงการทำความสะอาดลอกท่อระบายน้ำตรงนี้นะคะท่านนายกคะก็คือเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมไปด้วย
ครับ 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 ครับ
นะคะเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวนะคะเข้ามาแล้วก็ได้บรรยากาศที่สดชื่นด้วยนะคะแต่ที่สำคัญค่ะในช่วงนี้ก็จะเป็นการแข่งขันต้อนรับนักกีฬาเยาวชนแห่งชาติด้วยนะคะที่จะจัดเป็นเจ้าภาพตรงนี้บริเวณนี้เราเป็นเจ้าภาพในด้านไหนคะ
ครับ ครับตรงนี้เราต้องเราเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับเจ้าภาพร่วมโดยโดยเป็นเจ้าสนามเจ้าของสนามแข่งขันอยู่สามรายการนะครับคือกีฬาวอลเลย์บอลชายหาด
ค่ะ
กีฬาเซปักตะกร้อชายหาดแล้วก็กีฬาแฮนด์บอลชายหาดนะครับนอกนอกจากนั้นก็เราก็ยังเป็นเจ้าภาพกีฬาตะกร้อลอดบ่วงนะครับแล้วก็เซปักตะกร้อด้วยที่โรงเรียนแหลมสิงห์วิทยาคม
ค่ะ
คือแหลมสิงห์เราเราต้องยอมรับเลยว่าเราเรารับหมดนะครับรับหมดไม่ว่าจะเป็นนักกีฬานักท่องเที่ยวหรือแม้แต่ผู้สื่อข่าวนะครับเราก็ยินดีเลยจะปฏิเสธไม่ได้นะครับเอ่อก็ยินดีต้อนรับทั้งหมดที่เข้าสู่ชายหาดแหลมสิงห์ของเราในส่วนของการเตรียมความพร้อมนะครับในเรื่องของการต้อนรับกีฬาเยาวชนแห่งชาติเนี่ยตอนนี้แหลมสิงห์พร้อม
ค่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอ นะคะ
เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าเอา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะครับโดยเฉพาะบริเวณชายหาดแหลมสิงห์เนี่ยเราเตรียมความพร้อมในเรื่องของจุดที่จะให้นักท่องเที่ยวมาพักผ่อนในเรื่องของห้องน้ำในเรื่องของร้านค้าในเรื่องของจุดที่จะรองรับให้นักท่องเที่ยวมาเก็บภาพถ่ายภาพกันเราเราเตรียมพร้อมไปหมดโดยเฉพาะ
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ
อาคารนะครับอาคารหกเหลี่ยม ที่ยื่นเข้าไปในทะเลนะครับตอนนี้เทศบาลตำบลปากน้ำแหลมสิงห์ได้ตั้งงบประมาณในการซ่อมบำรุงแล้ว
ค่ะ
โดยจะทำเป็นอาคารอาคารที่สวยงามสีขาวแล้วก็ยื่นลงในทะเลเพื่อที่จะเป็นจุดให้นักท่องเที่ยวมาเก็บภาพสวยๆงามๆนะครับที่บริเวณชายหาดแหลมสิงห์ของเราพร้อมไหมอีกประมาณหนึ่งเดือน
นะคะเต็มที่หมด
เต็มที่หมดผมให้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะให้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์สำหรับการเตรียมความพร้อมในเรื่องของกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเราต้องมีการปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะเพื่อให้ที่นักท่องเที่ยวได้เข้ามาแล้วก็ประทับใจ
ครับปรับปรุง ครับครับ ครับ
นะคะ มีการถ่ายภาพเก็บไปการที่นักท่องเที่ยวมานี่เป็นส่งผลดีกับการท่องเที่ยวของ
ครับ ในภาพรวมของจังหวัดเลย
แหลมสิงห์ค่ะอืม
ผมคิดว่าในภาพรวมของจังหวัดจันทบุรีเพราะ จังหวัดปฏิเสธไม่ได้ว่าแหลมสิงห์ก็คืออยู่เป็นเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอในจังหวัดจันทบุรีถ้าเกิดเราพัฒนาด้านด้านการท่องเที่ยวให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของจังหวัดที่จะส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวเนี่ยผมมองว่าจังหวัดจันทบุรีของเรามีพร้อมทุกอย่างน้ำตกภูเขาแม่น้ำ
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้แต่เกี่ยวกับพุทธศาสนาก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นไหว้เทศกาลไหว้พระบาทเขาคิชกูฏหรือพระบาทพวงของเราเนี่ยซึ่งตรงเนี้ย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เราต้องยอมรับนะว่ามีพุทธศาสนิกชนเข้ามาสู่จังหวัดจันทบุรีของเราค่อนข้างมาก วิเคราะห์ประเมินดูแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านสามแสนคนต่อหนึ่งปี
ใช่ ก็มีคนเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าเป็น
อืม
เหมือนกับว่าพุทธศาสนิกชนที่อยากจะขึ้นไปขอพรที่
ครับ ครับ ครับ
ยอดเขาพระบาทพลวงนะคะแต่ทีนี้ว่าทางอำเภอแหลมสิงห์เองก็ได้มีการ
ครับ ครับ เชื่อมต่อ
เชื่อมต่อกันด้วยการท่องเที่ยว
เอ่อเชื่อมต่อภาคีเป็นภาคีในเรื่องของการประชาสัมพันธ์
ค่ะ
โดยเฉพาะเทศบาลตำบลปากน้ำแหลมสิงห์เนี่ยนะได้ไปติดป้ายรณรงค์เชิญชวน
ค่ะ
ไหว้พระบาทลงหาดแหลมสิงห์นะครับคือเราต้องมีอะไรที่จะคอย
ค่ะ
entertain เป็นภาคีเครือข่ายซึ่งกันและกันเพื่อที่จะรองรับส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างมีระบบครับ
แต่ว่านักท่องเที่ยวมานะคะ ก็ประทับใจได้เลย เพราะว่าตอนนี้ก็ได้มีการทำ Big Cleaning Day กันอย่างต่อเนื่องเพื่อความสะอาดสะอ้านของอำเภอแหลมสิงห์นะคะ
ครับ ครับ
เป็นภาพรวมของจังหวัดจันทบุรี
ครับ
และชายหาดที่สวยงามนะคะ
ครับ
การทำ Big Cleaning Day ในครั้งนี้ย้อนไปสักนิดนึงว่าเราทำไกลไหมคะ พอกลอกท่อไปถึงกี่กิโลเมตรคะท่านนายกคะ
บริเวณหน้าร้านค้าชายหาดทั้งหมดก็อยู่ประมาณอยู่ประมาณ หกเจ็ดร้อย เมตรจนถึงจุดชมวิวนะบริเวณจุดชมวิวสวนสาธารณะของชายหาดแหลมสิงห์คือต้องทำให้สะอาดรวมถึงการล้างถนนปรับปรุงท่อทำให้หมดคือมาแล้วต้องเกิด
ค่ะ
ต้องให้นักท่องเที่ยวประทับใจ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยแหลมสิงห์ของเราเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากจากหลายภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นกรมการท่องเที่ยวก็ให้ความสำคัญโดยการจัดสรรงบประมาณมาให้เทศบาลตำบลปากน้ำแหลมสิงห์ในการทำศูนย์บริการนักท่องเที่ยวในการปรับปรุงภูมิทัศน์
ค่ะ
นั่นหมายความว่า กรมการท่องเที่ยวเนี่ยได้ตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญและก็ส่งเสริมในด้านการท่องเที่ยวของเราเราก็ต้องสอดคล้องเราก็ต้องพยายามทำให้ให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐในส่วนต่างๆเหล่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะท่านนายกคะอันนี้ก็เป็นนโยบายที่ท่านนายกทำมาตลอดนะคะแต่ว่าการที่นักท่องเที่ยวหรือว่าการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติเนี่ยเข้ามาจัดที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยท่านนายกคาดหวังไว้ว่ายังไงว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของเราแบบไหนอะคะ
ครับ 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 จริงๆแล้วนะครับกีฬา กีฬาการท่องเที่ยว หรือแม้แต่วิถีชีวิตอาชีพต่างๆเนี่ยผมมองว่ามันสอดคล้องกันหมด ในเมื่อกีฬาเข้ามาจัดในบ้านของเราเนี่ยสิ่งที่จะตามมาเนี่ยผมมองว่ามากมายมหาศาล
ค่ะ
เราจะไปมองว่าเป็นกีฬาอย่างเดียวฉะนั้นทางจังหวัดก็ต้องตระหนักว่าเออก็ต้องตระหนักว่าหนึ่งมีกีฬาเข้ามาเราจะเอากีฬาตรงนี้มาเป็นโอกาสเอ่อของจังหวัดอย่างไร ที่สำคัญที่สุดก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของเศรษฐกิจ นะครับเศรษฐกิจต้องดีแน่นอนนะครับเพราะหนึ่งนักกีฬาประมาณหมื่นกว่าคนจะเข้ามาสู่จังหวัดจันทบุรีของเราผู้ติดตามอีกผู้สื่อข่าวอีกตรงนี้คือสำคัญที่สุดประการที่สองก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการกระตุ้นส่งเสริมส่งเสริมการท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวก็ย้อนกลับไปที่เศรษฐกิจอีกเช่นเดียวกันมีนักท่องเที่ยวมามีอะไรมาที่พักร้านอาหารก็จะไปได้หมดนะครับเป็นองคาพยพที่สามารถเชื่อมต่อกันได้ประการที่สามนะครับก็คงเกี่ยวข้องกับเรื่องของกีฬานิดหนึ่งเรื่องของปัญหาสังคมเรื่องของปัญหายาเสพติด ถ้ามีกีฬาเข้ามาสู่จังหวัดถ้าเราเอาเอาตรงนี้มาเป็นโอกาสเนี่ยผมมองว่าจังหวัดเราได้ประโยชน์โดยเอาเยาวชนของชาตินะครับที่เราจะมาส่งเสริมให้เล่นกีฬากันเนี่ยเอ่อเอากีฬาเข้ามากีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ต้านยาเสพติดอะไรต่างๆตรงนี้ได้หมดครับผู้ใหญ่จะต้องให้ความสำคัญผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองก็ต้องให้ความสำคัญต้องช่วยการส่งเสริมและสนับสนุนและช่วยกันประชาสัมพันธ์ว่าจังหวัดจันทบุรีของเราเนี่ย เป็นเจ้าภาพหลัก กีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับกีฬาเยาวชนแห่งชาตินั่นหมายความว่าเราต้องช่วยกันเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวเราจะต้องเชิญชวนนักกีฬาหรือผู้ติดตามมาจังหวัดจันทบุรีของเราให้มากที่สุดและก็เป็นประการประจวบเหมาะกับ ความต่อเนื่อง นะครับความต่อเนื่องในเรื่องของเขาคิชฌกูฏ เขาคิชฌกูฏผมทราบมาว่าจะปิดเขาประมาณวันที่สิบเก้ามีนาคมแต่กีฬาเยาวชนแห่งชาติของเราอ่ะสิบหกมีนาคมฉะนั้นตรงนั้นอ่ะดึงเข้ามาสัมผัสกัน ดึงเข้ามาสัมผัสกันเพื่อที่จะดึงดูดนะครับดึงดูดนักท่องเที่ยวจาก สาขาต่างๆนะครับให้เข้ามาสู่จังหวัดจันทบุรีของเราผมไม่เน้นนะครับว่าจะต้องมาที่แหลมสิงห์เท่านั้น
ค่ะ
เจ้าหลาวคุ้งวิมานแหลมเสด็จมันเชื่อมต่อหรือแม้แต่ขลุงบางชันเอ่อบางชันขลุงปลายขลุงต่างๆได้หมดสอยดาวได้หมดมันจะเป็นองคาพยพที่เชื่อม นะครับเชื่อมเชื่อมต่อกันในเรื่องของการท่องเที่ยว
คุณผู้ชมคะเราก็ได้รับทราบถึงความตั้งใจที่จะพัฒนาชายหาดแหลมสิงห์นะคะให้เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวและก็ถือว่าเป็นหน้าตาที่สำคัญของจังหวัดจันทบุรีด้วยเป็นการท่องเที่ยวเชื่อมโยงไปหลายๆพื้นที่เลยทีเดียว
ครับ ครับ
วันนี้ได้รับทราบจากที่ท่านนายกท่านได้เล่าให้เราฟังแล้วนะคะสำหรับในครั้งนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลปากน้ำแหลมสิงห์คุณวีระสุขจิตนะคะขอบพระคุณท่านค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ก่อนค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรากลับมาติดตามชมกันต่อค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันค่ะกับทางด้านของชมรมผู้ประกอบการด้านอาหารอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีกันนะคะเพราะว่าเมื่อนักท่องเที่ยวมาแล้วนะคะแน่นอนว่าเรื่องอาหารการกินเรื่องที่พักนะคะสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะก็จะมีเข้ามากันที่อำเภอแหลมสิงห์นะคะโดยเฉพาะทางชมรมผู้ประกอบการด้านอาหารจะต้องมีการดูแลนักท่องเที่ยวด้วยนะคะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะกับประธานชมรมผู้ประกอบการด้านอาหารอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะคะคุณชนิษฐาตั้งมั่นค่ะซึ่งนั่งอยู่ข้างๆเจี๊ยบแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอเรียกว่าเจรินเพราะว่าคนที่จะรู้จักในนามของเจรินนะคะร้านอาหารสมบูรณ์นะคะที่มีการต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่ต่อเนื่องนะคะแล้วก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเวลามารับประทานอาหารด้วยนะคะแต่ก่อนอื่นอยากจะให้ทางเจรินช่วยแนะนำกันก่อนว่าชมรมผู้ประกอบการด้านอาหารอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีเนี่ยดูแลกันแบบไหนอย่างไรอะคะ
ค่ะ ค่ะ ชมรมผู้ประกอบการด้านอาหารอำเภอแหลมสิงห์นะคะ จัดตั้งมาประมาณปี สี่หกอะค่ะ
อ๋อ
ด้วยความดูแลจากโรงพยาบาลแหลมสิงห์ และก็สาธารณสุขอำเภอแหลมสิงห์ค่ะ
ค่ะ อืม
ก็คือทางชมรมก็จะมีการประชุมกัน แล้วก็จะมีของสาธารณสุขเข้ามาดูแลในความสะอาด
อืม
แล้วก็สุขอนามัยของร้านค้าจะมีการตรวจร้าน
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็มีการร่วมด้วยกับหน่วยงานภาครัฐนะคะเพราะว่าเรื่องอาหารนี้ต้องปลอดภัยสะอาดถูกหลักอนามัยด้วยนะคะตอนนี้สมาชิกนี่มีกี่ท่านแล้วคะในกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ สมาชิกชมรมของเราตอนนี้จะมีประมาณ ห้าสิบสอง ท่านค่ะ
อืม
ค่ะ
ห้าสิบสองท่านก็คือมีการปรึกษาหารือกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะในเรื่องของการที่เราจะเป็นผู้ประกอบการด้านอาหารอาหารของทางอำเภอแหลมสิงห์อย่างที่คุณผู้ชมทราบหลายๆท่านว่าต้องเป็นอาหารที่อาหารทะเลสด
ค่ะ
นะคะสะอาดถูกหลักอนามัยนะคะหลากหลายร้านเลยทีเดียวอร่อยมากๆเลยทีเดียวนะคะก็มีชมรมนี้ขึ้นมาแล้วก็มีสมาชิกร่วมด้วยช่วยกันในเรื่องของการต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะมีการดูแลยังไงบ้างกับกับนักกับชมรมของเราเรามีการออกไปนอกสถานที่ไหมมีการปรึกษาหารือในเรื่องของอะไรกันบ้างไหมคะ
ค่ะ ส่วนหนึ่งของเราของเราโชคดีค่ะ เทศบาลปากน้ำจะดูแลชมรมด้วยนะคะ ก็จะมีการศึกษาดูงาน
ค่ะ
ค่ะ นอกสถานที่ และในส่วนหนึ่งของอำเภอแหลมสิงห์เนี่ยอาหารก็พวกปลาอะไรเงี้ยค่ะของเราจะได้จากทะเลสดๆก็คือแหลมสิงห์เนี่ยมีกระชังปลาค่ะกระชังปลากระพงเนี้ยจะเป็นปลาสดๆได้มาสดๆเลย
อืม
พวกกุ้งอะไรเงี้ยก็จะเป็นของทะเลแหลมสิงห์ทั้งหมดค่ะ
ของทะเลแหลมสิงห์นะคะ ซึ่งมาจากในพื้นที่กันนะคะทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็คือเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อนะคะของทางด้านของอำเภอแหลมสิงห์โดยเฉพาะร้านค้าต่างๆ ก็จะต้องมีเมนูนี้ต้อนรับนักท่องเที่ยวในเรื่องของความอร่อยค่ะ ก็จะเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวจะให้ทางเจรินนะคะ ช่วยแนะนำเมนูที่เวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ย นะคะเขาจะต้อง
ค่ะ
อยากจะให้เขาได้รับประทานอะไรถึงจะมาถึงอำเภอแหลมสิงห์จริงๆอะค่ะ
ค่ะ เมนูนี้นะคะจะเป็น ปลาหมึกย่างค่ะ
แน่นอนค่ะว่ามาทะเลต้องปลาหมึกย่าง
ค่ะ
แต่ก็ทำได้หลายอย่างใช่ไหมคะเจรินคะปลาหมึก
ค่ะ ค่ะ ทำได้หลายอย่างค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นหมึกหอมตัวใหญ่
อืม
มันจะสดแล้วเนื้อมันจะหวานค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นต้มยำอันนี้จะเป็นต้มยำรวมนะคะก็มีกุ้งมีปลาแล้วก็ปลาหมึกค่ะ
แต่เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนว่าจะเป็นอะไรก็ได้ ใครที่ไม่ทานปลาไม่ทานกุ้ง
ได้ค่ะ
หรือว่าไม่ทานปลาหมึกก็เป็นต้มยำอย่างอื่นได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะได้ค่ะ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นปูนิ่มผัดผงกะหรี่ค่ะ
อืม ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ อันนี้ต้องให้คุณผู้ชมมาลองชิมกันว่าปูนิ่มเป็นแบบไหนอย่างไร เพราะบางคนยังไม่เคยรับประทานปูนิ่ม
ค่ะ
ว่าทานได้ทั้งตัวหรือเปล่านะคะ
เอ่อปูนิ่มนี่จะทานได้หมดทั้งตัวเลยนะคะไม่ต้องแกะค่ะทานได้เลยค่ะ
อืม ก็คือไม่ต้องแกะนะคะ
ค่ะ
ผัดสำเร็จเลยนะคะ แล้วจะผัดเป็นรสชาติแบบไหนอะไรก็ได้
ค่ะ ค่ะอันนี้จะผัดอันนี้เป็นผัดผงกะหรี่นะคะแต่ว่ามันก็จะผัดทอดกระเทียมพริกไทยผัดพริกไทยดำได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ผัดพริกไทยดำได้
อันนี้โชคดีนะคะของแหลมสิงห์เนี่ยทำเป็นปูนิ่มได้เองอะค่ะค่ะ
อืมแสดงว่าก็มีปูนิ่มมีฟาร์มปูนิ่มอยู่นะคะ
มีฟาร์มปูนิ่มค่ะ
ทำให้สามารถที่จะรับประทานปูนิ่มได้ตลอดทั้งปีเลย เพราะเรามีฟาร์มอยู่
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ เมนูต่อไปอันนี้ก็เป็น
เมนูต่อไปอันนี้ก็เป็นปลากระพงทอดราดน้ำปลานะคะแล้วก็มีเครื่องยำค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นอาหารที่เวลานักท่องเที่ยวมาก็จะสั่งปลากระพงทอดนะคะแล้วก็มีเครื่องยำ
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นปลากระพงอย่างอื่นนึ่งซีอิ๊วนึ่งมะนาว อันนี้ก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ ก็มีหลากหลายเมนูของปลาสุดท้ายเป็น
อันนี้เป็นเป็นกุ้งเผาค่ะ
กุ้งเผา
อันนี้ก็จะเป็นกุ้งจากทะเลน้ำลึกของเราค่ะ
เป็นกุ้งธรรมชาติเลยไหมคะเจรินคะ
ธรรมชาติค่ะ
ตัวใหญ่มากเลยนะคะคุณผู้ชมคะ กุ้งธรรมชาติแล้วก็มีขนาดหลายๆไซส์ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ใครที่ ต้องการกินกุ้งเผาก็มากันได้ที่อำเภอแหลมสิงห์ เพราะอาหารทะเลที่นี่อย่างที่บอกว่าขึ้นชื่อสดจริง
ค่ะ แล้วราคาประหยัดค่ะ
ๆ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เราก็จะมีบอกเลยว่าราคาของแต่ละเมนูเนี่ย
ค่ะ
เท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือจะต้องให้อธิบายให้ลูกค้าทราบด้วยเนาะถึงเรื่องของราคาเวลาเรามานั่งกินชมวิวทะเลสวยๆอย่างนี้แบบนี้ด้วย
ค่ะ
นะคะนี่ก็เป็นอาหารขึ้นชื่อนะคะของทางอำเภอแหลมสิงห์นะคะที่ทางด้านของผู้ประกอบการด้านอาหารได้คัดสรรมาเป็นอย่างดีแล้วก็ร่วมกันที่จะผลิตอาหารออกมาให้อร่อยถูกปากถูกหลักอนามัยอย่างที่เจรินบอกว่าทางด้านของสาธารณสุขเขาก็มาดูแลด้วยนะคะว่าเราจะต้องทำอย่างไรถึงจะให้อาหารสะอาดด้วยแต่ที่นี่ว่าที่นี่ก็โชคดีมากๆเจรินคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ทราบมาว่าก็จะมีการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติขึ้นด้วยทีนี้ทางด้านของผู้ประกอบการหรือว่าชาวบ้านในพื้นที่แบบนี้เจรินคะสังเกตไหมว่าเขามีความตื่นตัวที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวยังไงแล้วเตรียมอะไรบ้างคะ
อ๋อ ค่ะตอนนี้นะคะทางอำเภอแหลมสิงห์ก็มีการตื่นตัวที่จะมีจันทบูรณ์เกมอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือแหลมสิงห์โชคดีที่ได้เป็นสนามหนึ่งนะคะที่จะได้ลงมาแข่งขัน
อืม ใช่ค่ะ อืม
ก็เชิญนักท่องเที่ยวมาอำเภอแหลมสิงห์นะคะเพราะว่าอำเภอแหลมสิงห์มีทั้งที่พัก
อืม
แล้วก็มีอาหารสดอร่อยค่ะที่พักของเราก็มีเยอะนะคะรับรอง
อืม อืม มีเยอะค่ะ
นักท่องเที่ยวได้ค่ะกับสำหรับนักกีฬาที่จะมาพักก็สนใจก็ติดต่อมาได้ค่ะแหลมสิงห์มีบริการค่ะแล้วราคาไม่แพงนะคะค่ะ
ค่ะก็ถือว่าทะเลน่าเล่นนะคะที่พักพร้อมเพราะมีหลากหลายเหมือนกันนะคะล้วนแล้วแต่จะเห็นทะเลทั้งนั้นเลยนะคะที่พักแล้วก็สามารถมาชมวิวทะเลได้
ค่ะ ได้ค่ะ
นะคะมานั่งรับทานอาหารก็สามารถชมวิวทะเลได้เหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้ทางผู้ประกอบการก็ได้มีการเตรียมความพร้อมแล้วนะคะในเรื่องของอาหารที่จะรองรับในวันที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามากันอย่างมากมายในการจัดกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะคะเจนินคะอยากจะให้ฝากถึงคุณผู้ชมนิดนึงว่าถ้าเกิดเราจะมาแหลมสิงห์เนี่ยเราจะต้องไปทางจุดไหนหรือว่าอาหารที่อยากจะแนะนำจะเป็นแบบไหนอย่างไรหรือว่าเรามีบริการนอกสถานที่ไหมติดต่อยังไงด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อำเภอแหลมสิงห์ชมรมอำเภอแหลมสิงห์มีรับโต๊ะจีนด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ
ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ สี่สาม
ค่ะ
ห้า หก หก นะคะแล้วเราก็จะให้เบอร์สมาชิกแต่ละร้านไปค่ะเพราะว่าของเราจะมีรับจัดโต๊ะจีนได้เป็นหลายร้อยโต๊ะอะค่ะ
อืม อืมรับตัดจัดโต๊ะจีนหลายร้อยโต๊ะโทรมาติดต่อล่วงหน้า
ค่ะ
เมนูอาหารสามารถที่จะบอกได้ว่าเราต้องการอะไรนะคะอย่างมีนักท่องเที่ยวมาในช่วงที่คนเยอะๆก็สามารถที่จะเข้ามาสั่งจองที่พักได้เหมือนกันนะคะหลักๆแล้วให้ประสานเบอร์อะไรได้มั้งคะที่พักที่เราจะจองล่วงหน้าค่ะเจรินคะ
บอกได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ก็ก็คือตอนนี้ก็คืออ่าเอาเบอร์ของของเราไปก่อนนะคะก็คือ
ทางด้านของประธานไปก่อนนะคะค่ะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวก็คือเดี๋ยวเราจะเตรียมไว้ถ้าเกิดอ่ามีสนใจโทรมาแล้วก็จะให้เบอร์สมาชิกไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เบอร์ของเจรินที่จะจะติดต่อเรื่องที่พักแล้วก็ให้สมาชิกได้ดูแลร่วมกันเบอร์อะไรคะเบอร์เจรินนะคะ
ค่ะ ก็มีเบอร์เบอร์บ้านนะคะศูนย์ สามเก้า
อ่า
สาม หก สาม หนึ่ง ห้า หนึ่งอีกเบอร์หนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะก็ได้รับทราบจากท่านประธานชมรมผู้ประกอบการด้านอาหารอำเภอแหลมสิงห์แล้วว่ามาแหลมสิงห์ก็สามารถที่จะมานอนเปนอนเล่นตามชายหาดมาชมบรรยากาศทะเลทะเลของอำเภอแหลมสิงห์ได้นะคะวันนี้ค่ะเราก็ได้รับทราบถึงเมนูจานเด็ด ของทางชมรมผู้ประกอบการด้านอาหารได้แนะนำแล้วนะคะแล้วก็ที่พักต่างๆเบอร์ประสานงานที่จะเข้าพักนะคะก็สามารถที่จะโทรติดต่อมาล่วงหน้าได้วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะประธานชมรมผู้ประกอบการด้านอาหารอำเภอแหลมสิงห์นะคะจังหวัดจันทบุรีค่ะเจลินนะคะหรือคุณชนิฐาตั้งมั่นค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นะคะคุณผู้ชมคะหมดเวลาของรายการแล้วนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับผู้ร่วมรายการกันก่อนค่ะสวัสดีค่ะ